สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กระผมเด็กชายวรภพประเสริฐ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2ครับ นี่คือพี่ประธานของเรานะครับ
สวัสดีครับกับผมเด็กชายทาวินศรีสาครกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านโคกสูงคูขาด โรงเรียนดีใกล้บ้าน ที่มีการศึกษาคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะ ความสามารถตอบสนองต่อความต้องการของชุมชนและสังคมได้
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักโรงเรียนของเรากันครับ
โรงเรียนบ้านโคกสูงคูขาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 123 หมู่ 1 ตำบลโคกสูง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์
มีเขตบริการของโรงเรียนประกอบด้วย3หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่1บ้านโคกสูง หมู่ที่2บ้านคูขาด หมู่ที่3บ้านโนนสวรรค์
โรงเรียนบ้านโคกสูงคูขาด เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ก่อนอื่นเราจะขอนำพาทุกท่านไปชมโรงเรียนเราก่อนครับ
และนี่คือห้องเรียนชั้นอนุบาล2ครับ ชั้นอนุบาล3ครับ ชั้นป.1 ครับ
ปรบมือ5 ครั้ง ปรบมือ5 ครั้ง
ห้องป.2 ครับ
วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแต่งประโยค ซึ่งเป็นการแต่งประโยคจากภาพในใบงานที่ครูได้ให้ไว้
ชั้นป.3 ครับ ชั้นป .4 ครับ
ค่ะทีนี้มาดูหน่วยในการบอกขนาดของมุมคืออะไร ถ้าครบหนึ่งรอบเป็นรูปวงกลมเนาะอันนี้อีก180บวก อีก180เป็นเท่าไหร่
ชั้นป .5 ครับ ชั้นป .6 ครับ
และนี่คือห้องม.1 ครับ ชั้นม.2 ครับ ชั้นม.3 ครับ และนี่คือห้องวิทยาศาสตร์ครับ
นี่คือห้องคอมครับ
นี่คือวิชาดนตรีพื้นบ้านครับ
พอต่อไปนะครับ เมื่อกี้ใช้นิ้วให้ถูกนะครับ พร้อมหรือยังแป๊บนึงนะครับอ้าว
ซึ่งมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 132 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 18 คน ประกอบด้วยข้าราชการครู 14 คน ลูกจ้าง 4 คน โดยมีนายอรรถกรสิงห์เสนาเป็นผู้อำนวยการครับ
ปรัชญาของโรงเรียน
วินัยสัจจะมานะสามัคคี
คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน
สามัคคีมีวินัยรับผิดชอบพร้อมพอเพียง
คติธรรม
นัตถิปัญญาสมาอาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี
คำขวัญของโรงเรียน
เรียนดีกีฬาเยี่ยมเปี่ยมคุณธรรมนำสังคมพัฒนา
ประจำโรงเรียน
สีน้ำเงินขาว
อัตลักษณ์ของสถานศึกษา
รักกีฬา
เอกลักษณ์ของสถานศึกษา
พอเพียง โรงเรียนบ้านโคกสูงคูขาด มีการดำเนินการบริหารงานทั้ง 4 ด้านดังนี้
ด้านการบริหารงานวิชาการ
โรงเรียนมีการส่งเสริมผู้เรียนให้สามารถอ่านออกเขียนได้ ตามเกณฑ์มาตรฐานที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนด การอ่านการเขียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 RT สูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนทุกคนมีความสามารถด้านคณิตศาสตร์ และด้านภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยม 12 ประการ ตามหลักสูตร มีทักษะการทำงาน และทักษะอาชีพเหมาะสมตามช่วงวัย
นักเรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสารที่ถูกต้องเหมาะสม รักการออกกำลังกาย เล่นกีฬาได้เหมาะสมกับวัย ดูแลสุขภาพร่างกายได้ถูกวิธี มีสุขภาพจิตที่ดี ร่าเริงแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เรียนรู้อย่างมีความสุข รู้จัก ปรับตัว ควบคุมอารมณ์ ให้อภัยและเห็นใจผู้อื่น ด้านการบริหารงานบุคคล
มีการส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีวินัย คุณธรรม และจริยธรรม ปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพครู ศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จงรักภักดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และเกิดการปฏิบัติงานที่ดี มีการวางแผนอัตรากำลัง สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพ การศึกษา อบรม พัฒนาทางการศึกษา ที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา เพื่อให้เป็นคนดี มีความรู้ ความสามารถ
โรงเรียนมีระเบียบการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับมาตรฐาน การเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ใช้ข้อมูลในการวางแผนการจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด ด้านการบริหารงาน งบประมาณ การเงิน การบัญชี และพัสดุ
โรงเรียนมีการพัฒนาระบบข้อมูล เพื่อการจัดทำและจัดหาพัสดุทุกภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการจัดการศึกษา มีระบบการควบคุมดูแล บำรุงรักษา มีรายงานผลการตรวจสอบพัสดุประจำปี ต่อผู้บริหาร หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการใช้พัสดุครุภัณฑ์อย่างคุ้มค่า มีการจัดทำบัญชี พัสดุ และทะเบียนพัสดุครุภัณฑ์ มีการรับเงิน การเก็บรักษาเงิน และการจ่ายเงินถูกต้องตามระเบียบ มีการจัดทำระบบบัญชีการเงิน ถูกต้องตามระเบียบ และเป็นปัจจุบัน มีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา ระยะ 3-5 ปี จะทำแผนปฏิบัติการประจำปี และการใช้จ่าย งบประมาณสถานศึกษา มีโครงการ กิจกรรม และการใช้งบประมาณ สอดคล้องกับนโยบาย มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณ มีการระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา
ด้านการบริหารงานทั่วไป
โรงเรียนได้จัดทำแผนปฏิบัติงาน เผยแพร่ข่าวสาร ข้อมูลให้แก่นักเรียนและครู ผู้ปกครองและชุมชน จัดทำทะเบียนรับส่งหนังสือราชการ โดยแยกประเภทของเอกสาร เป็นหมวดหมู่ นำแผนปฏิบัติการประจำปี ไปดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม กำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมายในการพัฒนาสอดคล้องกับนโยบาย สภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน และประชาสัมพันธ์ เป้าหมายในการพัฒนา มีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล ประสานงานดำเนินไปอย่างเรียบร้อย ผู้บริหารมีนโยบายชัดเจน สามารถนำไปปฏิบัติได้ โรงเรียนมีการประกาศเจตนารมณ์สุจริต และนโยบาย No Gap Policy และมีการขับเคลื่อนคุณธรรมจริยธรรมอย่างเป็นระบบ
และเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา และยังมีการให้ขวัญกำลังใจ ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้อื่น ครูและบุคลากรทางการศึกษา สถานศึกษา จัดให้มีระบบอินเทอร์เน็ต สื่อและเทคโนโลยี ต่างๆ พร้อมใช้งานครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถประยุกต์ใช้สื่อและเทคโนโลยี ในการดำเนินงานจัดการเรียนการสอน สถานศึกษาพัฒนาเว็บไซต์และสื่อโซเชียลมีเดีย เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานด้านต่างๆของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง
มีการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่มีการปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยสอดแทรกในกิจวัตรประจำวัน การรักษาความสะอาด จนถึงการเป็นผู้ให้บริการผู้ใหญ่ การทักทายสวัสดี การทำความเคารพผู้ใหญ่ การทำความเคารพรุ่นพี่รุ่นน้อง กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา พระมหากษัตริย์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน บ้านโคกสูงคูขาดเกม กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรัส
จากความมุ่งมั่นและความทุ่มเทในการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา และความตั้งใจเสียสละของคณะครู บุคลากร และนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนบ้านโคกสูงคูขาด เป็นที่ยอมรับประสบความสำเร็จ โรงเรียนบ้านโคกสูงคูขาด ยังคงเติบโตและพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่งและเป็น อนาคตของชาติต่อไป
สุดท้ายนี้เราทั้งสองขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวีดิทัศน์ของโรงเรียนเราในวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ